ปัญญาประดิษฐ์ของประเทศไทยเนี่ยเสริมกันไปแล้วก็ทำให้มีการพัฒนาต่อยอดไปได้อย่างยั่งยืน
ครับ ท่านมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ค่ะก็ต้องจากโครงการ Super Engineer Season ห้า ในปีนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะคะหลายๆหน่วยงานนะคะที่ช่วยกันขับเคลื่อนนะคะเพื่อที่จะให้กำลังคนทางด้าน เอ ไอ ของเราเนี่ยก้าวสู่ เป็นเหมือนพื้นฐานการทำ เอ ไอ Ecosystem ของประเทศได้ก็ก็ต้องขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของพี่พันธ์ครับ การผลิตกำลังคนทางด้านนี้ครับ ดูเหมือนว่ามันมันยังไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะครับ เราจะมีส่วนของการแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องของการกำลังคนเนี่ยที่ยังไม่ตรงความต้องการเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะครับไม่ใช่เฉพาะทางด้าน เอ ไอ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของประเทศเลย ตอนนี้ในทางกระทรวงอวเนี่ยเราก็มีการแก้ปัญหานะครับโดยการที่จะมีการพูดคุยกับภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็ไปสำรวจความต้องการของภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ในการทำงานต่างๆ เราก็จะมีดึงภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกระบวนกระบวนการพัฒนาหลักสูตรนะครับเพื่อที่จะทำให้ผลิตกำลังคนออกมาเนี่ยสามารถที่ทำงาน แล้วก็เป็นไปตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรม แล้วก็สามารถที่ทำงานได้ทันที เมื่อจบมาแล้วเนี่ยก็คือจบมาวันแรกเดินเข้าบริษัทแล้วเนี่ยทำงานได้ทันทีโดยที่บริษัทไม่ต้องไปพัฒนาหรือว่าต้องไม่ต้องไปอบรมอบรมอะไรเพิ่มเติมครับ
เราเราคาดหวังกับโครงการนี้ยังไงครับเมื่อจบซีซั่นห้าแล้วจะเพิ่มกำลังคนได้เท่าไหร่ยังไงครับ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของกระทรวงอวเองนะคะก็เรากระทรวงอวเนี่ยก็มีจำนวนคนที่จะต้องพัฒนาทางด้าน เอ ไอ เนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักหลายหมื่นหลายแสนเลย แสนกว่าคนเลยทีเดียวแสนห้าแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะทางด้านทั้งสามหน่วยเนี่ย Semiconductor อี วี และ เอ ไอ นะคะสำหรับทางด้าน เอ ไอ เองบพคเรามีเป้าหมายจะพัฒนาที่ให้เงินทุนให้โครงการดีๆนะคะพัฒนากำลังคนทางด้าน เอ ไอ เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะคะซึ่งตอนนี้เราก็พัฒนามันจะมีหลายระดับนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฟังจำนวนแล้วจะตกใจว่าเออหนึ่งหมื่นมันเยอะนะจะทำยังไงเนี่ยนะคะจริงๆอ่ะมันจะมีหลายระดับระดับตั้งแต่อย่างที่พี่พันธ์พูดนะคะว่าระดับที่ตั้งแต่ beginner เลยเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันว่า เอ ไอ literacy เนี่ยคือให้ความรู้ให้เรื่อง knowledge base กับคนที่อยากรู้ด้าน เอ ไอ เนี่ยตรงเนี้ย base ตรงนี้ก็จะจำนวนมากหน่อยเป็นหลักหลายเป็นหลักแบบหลายพันคนนะคะซึ่งตอนนี้จำนวนทั้งหมดเนี่ยเราผลิตได้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน ละนะคะที่เป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เนี่ยเราผลิตได้เกือบเกือบ เจ็ดพัน แล้วใช่ไหมอาจารย์ค่ะค่ะแต่ทางด้านที่แนวลึกหน่อยอ่ะเหมือนกับขึ้นพีระมิดไปเดี๋ยวในตอนช่วงเปิดตัวแถลงข่าวนะคะจะมีพูดถึงในภาพที่เห็นชัดว่าระดับไหนที่เราผลิตได้เท่าไหร่ค่ะก็หลักๆเนี่ยพื้นฐาน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ literacy เนี่ยจะประมาณเป็นหลักพันคนแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นพวก เอ ไอ innovator เอ ไอ researcher นี่ก็จะค่อยๆลดลงเพราะเนื่องจากตรงนั้นอาจจะใช้เทคโนโลยีใช้ภาษาค่อนข้างสูงนะคะค่ะ
การร่วมมือกับภาคเอกชนปีนี้เนี่ยเห็นมีมีผู้ร่วมมากขึ้นใช่ไหมครับเป็น
ใช่
ใช่ใช่
อย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
จากจากซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่แล้วตอนนี้ก็เป็นซีซั่นห้าแล้วอะนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อความร่วมมือที่มีหลากหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ค่ะก็เดี๋ยวนุชเสริมนะคะก็สำหรับความร่วมมือนะคะของหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนก็ณตอนนี้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะเป็นหลากหลายแหล่งนะคะซึ่งซึ่งเอาจริงๆแล้วโครงการ Super Engineer เนี่ยจะเป็นคำว่า Super เอ ไอ X นะคะซึ่งคำว่า X ก็คือเป็นลักษณะของการรวมหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ
การ X กัน
ใช่ X กันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยหน่วยงานภาครัฐเองนะคะก็จะเป็นหน่วยงานทางด้านการแพทย์ FinTech นะคะแล้วก็กลุ่มที่เป็น Agriculture นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานภาคเอกชนก็จะสอดคล้องกับตรงนั้นไปด้วยค่ะค่ะเมื่อกี้เสริมอาจารย์จูนนิดนึงนะคะว่าในโครงการ Super Engineer ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าทั้งหมดนะคะที่เราจะผลิตได้ก็คือประมาณ สองพัน กว่าคน ซึ่งก็แยกเป็นตาม track เอ ไอ Innovator ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะคะ part ที่เป็น เอ ไอ Engineer อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าคนนะคะแล้วก็ part ที่เป็น เอ ไอ Researcher จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะคะก็จะเป็นพีระมิดที่อาจารย์จูนพูดเมื่อกี้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคนที่สมัครเนี่ยมีเป็นหมื่นคนเลยทีนี้แล้วคนที่เอ่อนอกเหนือจากจำนวนที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเขาเขาจะได้รับความรู้เรื่อง
ใช่ใช่
เอ ไอ ยังไงบ้างคะเพราะว่าคนสมัครเป็นหมื่นเลยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะฐานข้อมูลที่เรามีนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ในระบบลงทะเบียนแล้วก็ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์พันธ์พูดเมื่อกี้เนาะว่าเราสามารถที่จะทุกคนสามารถมีความรู้ทางด้าน เอ ไอ ใน เอ ไอ เอ ที MOOC นะคะซึ่งเป็นคอร์สระยะสั้นซึ่งมีจำนวนคอร์สในการเรียนเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คอร์สนะคะตรงนี้เป็นเป็น Public ที่เป็นฟรีให้กับทุกท่านได้เข้ามาเรียนได้ค่ะ
นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าใครจะไม่ได้เข้า track ต่างๆก็คือสมัครมาก็คือเรียนได้เลยใช่ไหมคะ
สามารถ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในช่วง เอ ไอ Literacy อะค่ะ สามารถเข้าไปเหมือน Open Source อะเข้าไปคัดเลือกคอร์สต่างๆได้เลยค่ะ ว่าจะเรียนจะเรียนแล้วก็หยุดแล้วก็ค่อยมาเรียนต่อพักพักไว้ save ไว้อะไรอย่างเงี้ยได้
ผ่านช่องทางไหนครับ
ผ่านช่องทางทางเว็บไซต์
ค่ะก็ผ่านเว็บไซต์ของ Super Engineer นะคะเข้ามาที่ เอ ไอ เอ ที ดอท มูค นะคะ ดอท เอ ซี ดอท or ดอท ที เอช ค่ะ
แต่จริงๆถ้าแค่สมัครเข้ามาสมัครทางไหนคะสมัครทางไหนคะ
ใช่ค่ะ สมัครทางไหนใช่ไหมคะก็เข้ามาที่ Super เอ ไอ อ่า super เอ
search เลย
ไอ ดอท เอ ไอ เอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
สมัครปุ๊บเรียนได้เลยไหมคะ
สมัครปุ๊บเรียนได้เลยค่ะก็จะได้รับ username account นะคะในอีเมลของตนเองเริ่มเรียนได้เลยค่ะ
แล้วก็เริ่มเริ่มเรียนได้เลย เอ ไอ เอ ที คือสมาคมปัญญาประดิษฐ์ไทยนะคะ เอ ไอ เอ ที
ค่ะ
คือคือคือการเรียนเนี่ยเฉพาะช่วงที่มีการเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ
เอาเปล่าค่ะก็คือใช่ค่ะเรียนได้ตลอดเลยค่ะเป็น lifelong
เรียนได้ตลอด เรียนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะค่ะโอเคนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมี presentation แล้วก็พิธีการข้างในค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญสื่อฟังต่อในห้องนะคะมันจะมีการพูดถึง
ในห้องเลย ได้ค่ะขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวจะ